สวัสดีค่ะ วันนี้ข้าวมันไก่หน้ามอนะคะ จะมาต้มเลือดไก่ให้ดูค่ะ ต้มยังไงไม่ให้เลือดไก่เหม็นคาวนะคะ ก็เอาน้ำซุปนะคะ น้ำซุปข้าวมันไก่นะคะ เราตักแยกมาต่างหากนะคะ มาใส่ในหม้อแบบนี้นะคะ แล้วก็ใส่ใบเตยนะคะ ใส่ใบเตยกับขิง เพื่อดับกลิ่นคาวเลือดไก่นะคะ หลังจากนั้นเราก็เปิดแก๊สนะคะ เร่งไฟให้หม้อเดือดนะคะ พอน้ำเดือดได้ที่แบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะเอาเลือดไก่ เลือดไก่นี้เราก็ต้องนำไปล้างน้ำก่อนนะคะ ก่อนที่จะนำมาต้มนะ พอน้ำเดือดแบบนี้แล้วเราก็ใส่เลือดไก่ลงไปเลยค่ะ ขิงกับใบเตยนะคะ จะช่วยดับกลิ่นคาวไก่นะคะ ส่วนน้ำซุปนี่เราปรุงมาเรียบร้อยแล้วนะคะ มันก็จะทำให้เลือดไก่ของเรามีรสชาติดีขึ้นนะคะ เวลาเราทานนะคะ เราก็จะต้มนานประมาณเจ็ดนาทีนะคะค่ะ ก็มีเพื่อนๆหลายคนนะคะ ถามเข้ามาว่าแม่ค้าหายไปไหนไม่ค่อยได้เจอหน้านะคะ ช่วงนี้แม่ค้าไม่ได้หายไปไหนนะคะ ยุ่งๆอยู่กับการขายของค่ะ ไม่มีเวลาทำคลิปให้เพื่อนๆดูเลยนะคะ วันนี้ก็เลยจะมา ต้มเลือดไก่ให้ดูแล้วกันนะคะ ว่าต้มยังไงไก่ไอเลือดไก่ถึงไม่เหม็นคาวนะคะ แล้วก็รสชาติดีนะคะ ก็ทำให้ดูแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็ใช้เวลาต้มมาได้สักพักหนึ่งแล้วนะคะ เราจะใช้เวลาต้มนานแค่เจ็ดนาทีนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะตอนนี้เลือดไก่ของเราก็ครบเวลาแล้วนะคะ เราก็จะปิดแก๊สเลยค่ะ หลังจากที่ปิดแก๊สแล้วเราก็จะตักเลือดไก่ออกจากหม้อนะคะ เราจะไม่แช่น้ำไว้แบบนี้นะคะ พอต้มเสร็จเราก็ต้องตักออกจากน้ำนะคะ แยกมาพักไว้ต่างหากนะคะขิงกับใบเตยนี่จะช่วยดับกลิ่นคาวเลือดไก่ได้ดีมากเลยนะคะ เราก็จะตักแยกมาใส่กระมังไว้ต่างหากนะคะ ยังไงก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่ยังคอยติดตามและคอยให้กำลังใจกันอยู่เสมอนะคะ ขอบคุณที่สนับสนุนข้าวมันไก่หน้ามอนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกคนเลยค่ะ ไว้วันหลังนะคะ ว่างๆจะมาทำคลิป อ่า ที่มีสาระดีๆให้เพื่อนๆได้ดูอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ขอบคุณมากค่ะ